สวัสดีค่ะ ชื่อคุณแม่อะไรคะ
ชีพจ้า
หลังจากที่ได้ดื่มแม่มดไฟเบอร์เป็นยังไงบ้างคะ คุณแม่มีอาการ คุณแม่มีเป็นโรคอะไรเล่าให้ฟังได้เลยค่ะ
เป็นโรคกระเพาะ เป็นแผล เรากินไปมันจะปวด มันกรดไหลย้อนอ่ะ จุกขึ้นเนี่ย จุกหน้าอก
ค่ะ
แต่ กิน อาหารเสริมตัวอื่นก็ไม่หาย ลองซื้อไปกินดู เลยมากินไฟเบอร์นี่แหละกล่องที่สองแล้วว่าเออดีดี ดีขึ้นเลย
คุณแม่เป็นกรดไหลย้อนมากี่ปีแล้วคะ แผลในกระเพาะ
3 ปีแล้ว
3 ปีนะคะ หมดกับการรักษาไปเท่าไหร่คะ
โอ้เป็นแสนแล้วเลย
โอ้หมดเป็นแสนนะคะ หลังจากที่ได้ดื่มแม่มดไฟเบอร์ไปกี่กล่องคะ
เพราะ
ได้ผลลัพธ์
สองกล่อง
คุณแม่เล่าเลยค่ะว่าหลังจากที่ได้กินแม่มดไฟเบอร์ไป2กล่องแล้วอะไรดีขึ้นบ้าง
มันก็ไม่จุกไม่อะไรเลย
ค่ะ
มันก็สบายท้อง โล่ง โล่งไม่จุกเนี่ยกินอะไรก็ไม่จุก แต่ก่อนกินไปจะจุกนะ เดี๋ยวนี้สบาย
เรื่องกินอาหารกินเผ็ดกินอะไร
กินได้แต่ก่อนกินพริกไม่ได้ เดี๋ยวนี้กินได้ กินส้มตำทุกวันเลยตอนนี้
<laughs> ดีใจด้วยค่ะ ได้ผลลัพธ์ตั้งแต่กล่องที่2นะคะ
จะ
เป็นไงบ้างคะ หลับดีไหม
หลับดีตื่นมาสบาย
ถ่ายตรงเวลา
ตรงเวลาถ่ายตื่นมาก็ถ่าย
เป๊ะ
เบาท้อง
รู้สึกกางเกงหลวมไหมคะ
หลวมแล้ว
หลวมแล้ว
<laughs>
<laughs> ต้องได้ไปใส่เปลี่ยนไซส์แล้วนะคะ
เขา ยังว่าอ้าวทำไมคือผอมๆเพื่อนทัก
อ๋อ มีเพื่อนทักนะคะ
แต่ก่อนเขาว่า อ้วนกว่านี้นะเขาเลยบอกว่าแต่นี่ดูผอมลง
ใช่ค่ะ เพราะว่าไฟเบอร์ของเราได้ช่วยไปเอาของเสียในลำไส้ออกนะคะ ช่วย ให้ลำไส้เราแข็งแรง ช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้ค่ะ
จ้ะ มันก็หายดี กิน
หมอนั
อันหมอนัดทุกเดือน
ด
ทุกอาทิตย์น่ะ ให้ไป
ค่ะเล่าเลยค่ะ
อาทิตย์ละ500เขาให้ไป500เดือนละ 4 ครั้ง
อาทิตย์ละ 500เดือนละ4ครั้ง โอ้โห ดีใจกับคุณแม่ด้วยค่ะ ได้ผลลัพธ์ดีขึ้นตั้งแต่
กองที่สอง
กล่องที่2เนาะ ตอนนี้คุณแม่ดื่มไปกี่กล่องแล้วคะ
เนี่ยกองที่ห้า
กล่องที่5แล้วนะคะ คุณแม่ดื่มต่อเนื่องทุกวันค่ะ แล้วก็คุณแม่ก็กินดีไปส่งต่อบอกต่อลูกค้านะคะ คุณแม่ไปแนะนำเพื่อนก็ ส่งต่อได้บุญค่ะ แม่มีเป้าหมายที่จะแนะนำลูกค้า
อืม
เยอะนะคะ
อืม
ใครเจอคลิปนี้โชคดีมากค่ะ ใครที่เป็นกรดไหลย้อนหรือเป็นแผลในกระเพาะนะคะ ลองเปิดใจดื่มแม่มดไฟเบอร์ดูค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ ขอบคุณค่ะ